อยราคาควบคุมเหมือนเดิม
ว้าตกองค์ละห้าร้อยสิเนี่ย นิมนต์มาสี่องค์ก็สองพันเข้าแล้ว
โอ้ยสักยี่สิบให้ได้ก่อนเถอะ
ปู หลวงพ่อก็นิมนต์สวดแล้วกันเนาะ
เนาะ ครับอ้าวเพื่อไม่ให้เสียเวลา
นั่นแหละ ครับ
เมื่อพญานางมัทรีฟื้นคืนกลับมา โอ้อนุโมทนาสาธุท่านเลขารองเจ้าคณะจังหวัด
โอ้ครับ
ราชบุรีประโยคเก้านะเนี่ยท่านพระมหาเกียง
รูปหล่อซะด้วยพ่อ
อันเนะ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 
เอาคนให้เงินต้องชมไว้ก่อน
อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น อ้าวหลังจากนั้น
ครับ
เมื่อพระนางมัทรีฟื้นคืนกลับมาพระเวสสันดรก็ตรัสดำรัสความจริงให้กับพระนางมัทรีได้ทราบพระนางมัทรีก็อนุโมทนาในปิยบุตรทานในกาลครั้งนั้น
ครับ
ความกันที่เก้าก็จบเพียงย่อๆต่อไปขึ้นกันที่สิบ
สักกบับ
เจ้าภาพก็คือนะขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูสุพัฒน์วรกิจนะเป็นเจ้าภาพกันนี้ส่วนมากวันนี้เจ้าภาพหรือว่าพระสงฆ์องค์พระเถระ
ครับ
ที่ท่านเป็นเจ้าภาพนั้น ท่านก็จะติดภาระช่วงนี้อบรมพระก่อนสอบนะ
อ๋อนักธรรมอะเนาะ
ครับ
ครับ
นี่ผมก็เมื่อเช้านี้เสร็จไปแล้วเพราะผมรับภาระ
ครับ
วิชากระทู้ธรรมะ
อ๋อสอนกระทู้มาแล้ว
ขับจบมาแล้วช่วงเช้า
โอ้ ดีจังเลยเนาะ
อ่ะต่อไปขึ้นกันที่สิบบรรยายให้โยมฟัง
ครับกันที่สิบสักกบะพระยานางมัทรีฟื้นขึ้นมาจากการสะสม น้ำจากพระเวสสันดรพระเวสสันดรเล่าความจริงให้ฟังพระนางมัทรีก็อนุโมทนากับปิยบุตรทานในคราครั้งนั้นเองพระอินทร์ได้เล็งทิพจักษุลงมาก็เห็นแล้วคาดการไว้ว่าหากปล่อยพระยานางมัทรีไว้กับพระเวสสันดรจะมีคนมาขออีกแน่พระอินทร์หรือท้าวสักกะเทวราชก็แปลงจำแรงกายลงมาขอนะพระยานางมัทรีพระเวสสันดรก็เป็นไปตามนั้นคือมอบเมียของตัวเองให้มอบพระยานางมัทรีให้กับเฒ่าชราผู้เป็นพระอินทร์แปลงมาพอมอบเสร็จพระอินทร์นะผู้แปลงนั่นเองก็คือนางมัทรีแล้วก็จำแรงกายคืนดังเดิม หมายเป็นเทวดาแล้วบอกว่าได้ฝากพระยานางมัทรีไว้หากพระเวสสันดรจะให้ใครก็ไม่มีสิทธิ์เนื่องจากเป็นสมบัติของพระพราหมณ์เฒ่าชราแล้วแต่ที่ฝากเอาไว้ตรงนี้หมายจะให้พระเวสสันดรเนี่ยได้ปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่เนื่องจากมีพระยานางมัทรีเป็นผู้ดูแลหาพลาผล พระเวสสันดรได้ยินได้ฟังอย่างนั้นก็อนุโมทนาบุญพระอินทร์หรือท้าวสักกะก็เนรมิตพรให้อีกแปดข้อดังเช่นว่าจะได้มีการรับอภัยโทษกลับสู่เมืองจะได้มีการเข้าใจซึ่งกันและกันจะได้มีการนะ ฝนแก้วมหาจินดามณีได้ตกอยู่ที่เมืองศรีพีนครเป็นต้นจบกันที่สิบครับ
ต่อไปขึ้นกันที่สิบเอ็ดมหาราช ก็ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อพระครูโสภิตวิริยาภรณ์นะ นะวิทยาภรณ์นะเป็นเจ้าภาพในกันนี้
ครับ
กันที่สิบเอ็ดมหาราช
กันที่สิบเอ็ดมหาราช
ครับ
กันที่สิบเอ็ดมหาราชเป็นเรื่องราวของเฒ่าชราตาชูชกเมื่อนำพาชาลีและกันหาเดินเข้าป่าดงพงไพรแล้วในกลางค่ำกลางคืนก็ผูกสองกุมารไว้ยังพื้นของต้นไม้ส่วนตัวเองก็ขึ้นไปหลับไปนอนบนกิ่งไม้เพื่อป้องกันพันยันอันตรายจากเสือสิงห์กระทิงสางมีเทวดาทั้งสองจำแลงแปลงกายมาเลี้ยงดูกันหาและชาลีในยามเช้ารุ่งขึ้นเท่าชราตาชูชกพากันหาและชาลีฉุดกระชากลากตีเดินไปถึงทางสำแพร่งเทวดาเนรมิตดลจิตดลใจให้ชูชกเข้าทางผิดเข้าสู่เมืองศรีพีนครในคราครั้งนั้นเองพระเจ้ากรุงสนชัยผู้เป็นพระเจ้าปู่ได้ว่าการอยู่เห็นเท่าชราตาชูชกพาสองกุมารเดินมาก็จำได้ให้ทหาร ดึงดันเข้ามาถามว่าทำไมถึงสามารถเอาสองกุมารมาจากพระเวสสันดรได้ก็รู้ว่า เด็กทั้งสองคนกลายเป็นทาสซึ่งตรงนี้มีแหล่ เป็นการแหล่ไถ่ตัวกันหาและชาลีก็คือกันหา ชาลีผู้พี่มีค่าตัว หนึ่งพัน ตำลึงทองกันหาชินาน้องมีค่าทาสบัวควายช้างม้าอย่างละร้อยอย่างละร้อย นะครับตรงนี้ก็แหล่นิดหนึ่งเนาะพอนะ
อันนี้มนต์ครับ
เออเออ เออ ว่าฝ่ายเจ้ากรุง สัญชัยได้ สดับสาร ตามมาคำลานจะเล่าความหลังว่าไอ้เท่า ชราพามาตามทางนาแทบหมดนากำลัง หิวโรยแรง ลานบอบช้ำอดน้ำอดข้าว มีแต่โศกเศร้า เฝ้า กันแสง เจ็บจุดทุกข์ยากลำบากพอแรงเดินใน ดงแดงเนอาดุลโดย ชาลีทูลความเนไปตามเหตุนาเป ตุเร ท่านสั่งไว้ว่าถ้ามีผู้ใดที่เขามีใจ ศรัทธานะคิดจะไถ่ ลานยา ให้เป็นไทย
นี่ให้พ้นจากละธาตุนะขาดจากทาชี ขาตัวรานี้ ก็ไม่มากมายนะ
เงินพันนะตำลึงนะก็พึงไถ่ได้เจ้าปู นิสัยจงกังรุ่งนา
นี่ว่าส่วนละกัลหาลาชินาน้องนั้นต้องมีทองละอีกด้วยนะ
ทั้งโคคาวิวทาสีทาสานั้นต้องมีมา เนให้พร้อมมูล
นี่ว่าส่วนทองหนัก ต้องรอยตำรึงละควรมีทวนถึง ดังที่ข้าทูลลา
ทั้งโคคาวีเนต้องมีพร้อมมูล บิดาการุณมาด้วยสิ่ง ร้อย
จงโปรดนั้นเกรดลันเถิดพระไอ ยังกาลาตามที่รานยาได้ทูลถอย
ถึงลานตกยากนี่มันไม่มากไม่น้อยทองหนักเพียงร้อยคงไม่นอเป็นไร จะไทยกันลือไม่ไทยเล่าคุณโยมจ๋า จะไทยกันลือไม่ไทยเล่า คุณโยมจ๋า โยมมีศรัทธากับกันหาชาลีจะไทยกันลือไม่ไทยเล่าว่าคุณโยมฉัน จะไทยกันลือไม่ไทยเล่า โยมฉัน จะไทยกันลือไม่ไทยเล่าว่าโยมฉันละโยมเจ้าของกันนะพระจะกลับแล้วหรือไง โยมที่นี่เขาว่าโยมมีน้ำใจนะช่วยเรียอะไร ลองไถ่ดูที
อ๋อให้ไถ่ชาลีกันหา
ครับ
อาโยมแม่ก็มาไถ่แล้ว
ใครที่มีปัญหาคาราคาซังมีแต่ปัญหากับเพื่อนกับฝูงกับบริวารตรงนี้เนี่ยนะ
ครับ
ได้รวมกันไถ่ตรงนี้เนี่ยมันปลดแอกปลดหนี้กันหมด
อย่างนั้นอย่างนั้น
จะไทยกันหรือไม่ไทยเล่าว่าคุณโยมจ๋า
ไท ย อ๋อจะไถ่กันหรือไม่ไถ่ อาถ้าโยมอยากจะไถ่โยมก็ตะโกนมาเลยไถ่จ้า
<laughs> ใช่แล้วหลวงพ่อ
ไถ่แรงๆ
เอ้หลวงพ่อทำไมโยมที่นี่เขามีแต่แบงค์ใหม่ทั้งนั้นเลยเนี่ย
อ๋อ แลกมาแลกมา โยมแกรู้หลักแล้ว
ทุก รู้หลักยังไงหลวงพ่อ
ก็เทศทุกปีไง
อะ
ต้องอาศัยแลกมา
อ๋อต้องแลกแบงค์ใหม่ๆมา
ครับ
ทำไมล่ะ
ก็ไม่รู้โยมกลัวพระว่า
อ๋อ
อ่าหลังจากไถ่เสร็จตับเรียบร้อยเท่าจลาตาชูชกก็ถูกเจ้ากรุงสนชัยนั้นเลี้ยงดูจนอิ่มหนำสำราญ
ครับ
เมื่ออิ่มจัดคนเราเนี่ยถ้าบริโภคอาหารเกินขนาดธาตุไฟไม่ย่อยเนี่ยท้องแตกตาย
ครับ
เท่าจุลาตาชูชกก็ตายท่านพระเจ้ากรุงสนชัยก็ประกาศ
ครับ
ประกาศหาญาติว่าใครเป็นญาติของเท่าชลาตาชูชกถ้าไม่มีญาติ นะก็เลยเอาเอาทรัพย์นั้นใส่พระคลังหลวงดังเดิม
ครับ
นาเท่าจลาตาจูชกหมดบทบาทไปแล้วโอ้อนุโมทนาสาธุรู้อย่างนี้เทศกันที่สิบเอ็ดตั้งนานแล้ว
<laughs> ขอบพระคุณครับพ่อครับ
ฮะ สาธุสาธุนะโยมนะขออนุโมทนาสาธุ
ครับ
หลังจากนั้นพระเจ้ากรุงสนชัยก็สอบถามต่อชาลีกันหาว่าขณะนี้พระเวสสันดรอยู่ที่ไหนโอ้ขออนุโมทนาสาธุนะแม่นะ
โอ้
นิมนต์หลวงพ่อ
มากันเยอะเลย
โยมแม่นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วมังตั้งนั้นแล้วเพิ่งมากันนี้กันเดี๋ยวเดี๋ยวให้พรแม่ชีสักนิดเถอะ
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยนึง
อ้าว
สุขเถิดแม่ชีอยู่ดีเถิดนะ แค่นี้พอ
<laughs> ทำไมเล่า
ทำไมอ่ะ
มันออกสื่อ
อ๋อออกสื่อนะ
ไม่ทันเลย
แซวเล่นแซวเล่น
อ๋อตัดนะ
อืมตัดได้ตัดได้
อ่ะหลังจากนี้
ครับ
หลังจากนั้นเมื่อทราบแล้วว่าพระเวสสันดรอยู่ณสถานที่ใด พระเจ้ากรุงสนชัยพระนางผุสดีจึงจัดกระบวนทัพนี่เข้ากันที่สิบสอง
อืมฉอกษัตริย์
ก็ได้รับความเมตตาจากคุณโยมอ้อยทิพย์วิมลโนดและครอบครัวเป็นเจ้าภาพอขอเจริญพรเชิญโยมจุดธูปเทียนบูชากันที่สิบสอง
อ้าว จุดธูปหน่อยจ้า เมื่อนั้ ง พระมัสสีแม่ได้ฟื้นเนขึ้นมา ไม่เห็นลูกยา แม่ต้องห่วงใย ในพระเวทไม่หลอกพูดบอกความจริงว่าลูกเรา ชายหญิง มัสี ไม่หายพี่ยกเนพรามมัสีไม่ต้องตามไปว่าขอน้อง จงได้ อนุโมทนานาฝ่ายอินนงนาท่านทรงแจ้งเหตุกลัวเกิดอาเพศต่อไปภายหน้า แปลงกายมาขอองค์ พระชายาเวสสันตรา ก็ทรงยินยอมมาฝ่ายเท้า ชราพาสองกุมารละผ่านทันเนธสถานของทูลกระหม่อมเนธานก็กูวิ่งลู มาล้อมมาจับไอ้เท่าหลังงอมในหาเจ้ากรุง สัญชัย เท้าไทยสอบถามเนื้อความทวนทีเนจึงเบิกเงินนี้มาถอนมาไทยชาลีกันหา กลับมาเป็นไทยว่าจัดงานเลี้ยงใหญ่เนให้เท่านาชราเอาเงินเอาทองเอาของกิน มาแจกไอ้ชูชกกินแหลกท้องแตกดังว่า ทั้งเงินเลยและทองพี่น้องไม่กล้ามาองค์ พระราชาจึงเก็บเขาวังในแล้วจัด ขบวนไปรับพระเวสสันดรเนทั้งสองบังอ่อน ชาลีกันหา นีไซ ชาลีกันหา เจ้ากรุงสันชัยนำทัพออกไปนรับพระเวสสันดรเนยหกเนกษัตริย์เนที่ได้พลัดพรากมาถึงสำนักหเศร้าสวงเนสะท้อนละสลบ สลายในดง ในดอนทำให้เดือดร้อนเนถึงเท้าอินทราบันดาลลมโยกฝนโบกคารพัดเนทั้งหก กษัตริย์จึงฟื้นคืนเนสังขา จึงชวนกันกลับ เข้ากรุงพาราง แล้ว ปกครองประชา กันต่อ ไป
นี่ ก็เว ราการ นาประมาณ ใกล้จะ สิบหกนาฬิกาเกินละสามอาจ ตามา ต้องขอ ราเดินทางกลับมาไปปาน ลาจะทอนนาก่อนจะรา โยมกลับ กันที่สิบสาม
ครับ
ครับ ก็เป็นของคุณโยม เจ้าภาพก็คุณโยมจุฑามาศ
ครับ
วีสินนะคุณกฤษดา
ครับ
บุญมาเนาะ
รวมโดยช่วยกัน
นามาลาบมาเอาพรจากพระกันก่อนนอกคนละสี่ประการ
ว่า อยู่แท้แค่ ว่าร้อยเนจะมากหรือน้อยอย่าต่ำกว่านั้นละวันนังเนชวี ให้มีสีสันละผุดพองผิวพรรณ เนดังจันเพ็ญ
ดังจานเพละวะส่วนสุขา ให้โยมสุขีให้สุข หรือดีว่าแล ดูเด่นให้ สุขดีดีก็ขอให้โยมมีเสเด่นให้สุข ลอยเด่นคล้ายดังดวงดาว
อิทธิตังโนลาวปะทิตัง อิทธิตังโนลาวปะ ทิตังเนให้สมดังดังสามรูปมาโอยพร
นี่ออกจากกดับโรคคลายร้อนหยุดพิมพ์มาและพรเลยต้องรด นะคำพี
ใน อาวสานเป็นการสิ้นสุดย่อนา สมมุติให้หยุดแลเพียงนี้
ไม่กล่าวแลอื่นต่อเห็นจะต้องพอกันเสียที จะจากโยมไป คราวนี้
เป็นยังไง
จะจากไป ก็ให้สวีวีวี
เป็นอย่างนั้นไป
ยังไงอะสวีวีวีไฟลับนะ
จะจากไปก็ให้สวีวีวี
เออเออเออ
ถ้าบุญเรามีก็คงจะได้กลับมา
เออเออ
ไม่มรณาก็คงกลับมากันใหม่
เป็นอย่างนั้น
ถ้าหากไม่ตายก็คงจะได้เจอกัน
เออได้เจอกันแน่ล่ะ
จะจากไปโออะไรโยมญาติ
เป็นยังไงเขาเล่า
จะจากไปโออะไรโยมญา
ยังไงนะ
ติ สามตัวอาตมาอาจ
สามรูป
อ๋อสามรูปนะ
จะ
ครับ
มันจะจบดีอยู่แล้วเชียว
สามอาตมาต้องไปหลายวัน
อย่างนั้นอย่างนั้น
บอกขอร้องบอก ลองบอกคุณโยมของฉัน
ยังไงเล่า
นึกกระดากไม่อยากกวนใจ
ยังไง
นึกกระดากไม่อยากกวนใจ
ทำไมล่ะ
พูดเป็นในใน ว่าพระต้องไปลายวัน
เออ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 
บอกเอ้ยบอกเย้าหยอกบอกเล่นโยมฉัน ให้นึกกระดากจะเอ่ยปากก็เกรงใจ
ยังไงยังไง
ให้นึกกระดากจะเอ่ยปากก็เกรงใจ
มีอะไรเล่า
ถ้าได้แบ่งร้อยกันอีกคนละใบจะเอาไปเติมน้ำมัน
เออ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 
อีกคนละร้อยคงจะได้ยินนะโยมญาติ
สาธุ
อีกสักร้อยจะมีไม่ยอมญาติ
พรุ่งนี้คงไม่ต้องบิณฑบาตคงนอนฉันไปหลายวัน
นั่งละกันเป็นแถวแถวหมดตัวกันแล้วหรือยัง
ยัง
อ๋อยังนะ
สามรูปวันนี้มาเทศก็มาด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ได้หิ้วเอามาฝาก
รักโยมจึงหอบธรรมะดีๆมาฝากไม่หิวของอื่นให้ยุ่งยากหนักไม้หนักมือมาทำไม
แต่ตอนนี
เป็นยังไง
้เดี๋ยวเดี๋ยว พระสามองค์ทำไมมาธรรมาสเดียวอ่ะ
เออ <laughs> เขาเลือกใครเสียงดีกว่านะ
มันยุติธรรมกันดีอยู่หรือ
เป็นงั้นไป
ไม่ยุติธรรม ของอื่นจะหิ้วให้หนักไม้หนักมือกันมาทำไม
ตอนนี้ สิเดือดร้อนละหาเงินส่งค่าเทอมยังไม่ไหว
อ๋อยังเรียนอยู่ว่างั้นเถอะ
ไม่อยากจะไป รบกวนให้โยมนั้นขุ่นข้องใจ
อย่าเข้าใจว่าพระเป็นกระสือ
พระมาเทศก็ไม่ได้วางกอบกุย
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้
เงินน่ะมีไหม
ย
เอากันตรงๆเลยอะ โอ้ยอ่อนใจ เท
เดี๋ยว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 
ศ
แหมแล้วก็สอนเพชรมานี่
นี่สอนเพชรมาหรือเปล่าเนี่ย
เสียงพ่อสูงแม่เหรอ
ไม่กลัว
เหมือนเหลือเกิน
กลัวเสียงสู้เสียงมีดสับมะพร้าวไม่ไหว
อ๋อ สับได้แต่มีจะกระเด็นมาหาพระกันแล้วกัน
สาธุ โอ้ยอ่อนใจ เทศเท่าไรโยมก็ไม่ใจอ่อน
หรือพระจะขอมองหน้าบอกรอ ไปก่อน
สงสัยเจ้าร่อนจะเก็บเงินซ่อนไว้
เทศมานานเต็มที
เธอยอมคนดีอีกร้อยก็ไม่ได้
หรือใจเทศจนขาดใจ
โท ใจช่างดำจริงหนอ
หรือพระมาเทศรูปร่างไม่หล่อ
ขอวอนแม่พ่ออย่าได้เตะเต็ง
เป็นพระจริงๆไม่มีเครื่องสำอางมาแต่งอะธรรมะดีๆทางแท่งอะไม่แกล้งให้ประวิง
ถ้าโยมคนไหนมีงานจะนิมนต์ก็เชิญจอง
อยากได้เบอร์คนไหนเชิญมาจอง
รับรองถ้าว่างฉันมาจริงๆมีงานเมื่อไหร่ก็โทรมา ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก สาม ห้า สี่ สอง แปด บน
มีบนอีกด้วยเหรอ
บนกุฏิ
อ๋อบนกุฏิ
ครับ
โอ้ เลขเพิ่งจะออกเมื่อวานเอง
เอาละ เอาละญาติโยมทั้งหลาย
คร
ถ้อัยคำใดวาจาใดที่อาตมะทั้งสามรูปได้บรรยายไปถ้าเป็นไปไม่ถูกต้องตามทำนองของธรรมและธรรมะของพระพุทธเจ้า
บ ครับ ครับ
ให้โยมฟังเพื่อเป็นธรรมะบันเทิง
อย่างนั้น
แต่ถ้าถ้อยคำใดวาจาพอมีธรรมะอยู่บ้าง ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงน้อมนำเอาไปปฏิบัติหลักธรรมของพระพุทธเจ้านะที่อาตมาภาพทั้งสามรูปมาเทศในวันนี้
ครับ
ก็เอาเนื้อหลักของธรรมะ มาแสดงพระธรรมเทศนาให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังแต่บางส่วนที่อาตมาทั้งสามเทศอาจจะหากระพีและแก่นและเปลือกมาเสริมบ้างให้ธรรมะนั้นดูสวยงามแต่ถ้าว่าไม่ถูกอกถูกใจญาติโยมทั้งหลายคนดงคนใดเราก็จะเก็บเอาไปไว้ในใจโยม
ครับ
ฝากมันไว้ที่นี่ ไม่ต้องเอาไปให้มันลกหัวลกสมองลกใจโยม
ครับ
นะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการเทศเนี่ยจะให้ถูกอกถูกใจกันไปทุกคนเป็นไปไม่ได้แม้แต่ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงเทศก็ยังไม่ถูกใจของบุคคลทุกคนในสมัยครั้งก่อนนู้นแล้วฟังให้จบนะโยมนะฟังให้จบครบให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจว่ามันผิดหรือว่ามันถูกดังอาตมาภาพทั้งสามรูปได้ประคับประคองฉลองศรัทธาแสดงพระธรรมเทศนาในมหาชาติเวสสันดรชาดกสิบสามกันพันพระคาถาก็เห็นสมควรแก่เวลาจึงต้องสมมติยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอ วังก็มีด้วยประการละชนี
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามะนิโชติระโส ยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีที่ขายุโกภวะอภิวาทนสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
ชื่นใจ ครับนิมนต์ลงจากธรรมาสน์ครับ